วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่นะครับหรือรถปฏิบัติการเคลื่อนที่ของพรรคไทยรักษาชาติ ด้วยข้อจำกัดที่มีอยู่เวลาที่จำกัดพื้นที่ที่กว้างนะครับฉะนั้นการที่เราใช้รถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่นี้ทำให้ระยะทางที่มันห่างไกลเนี่ยอยู่ใกล้แค่เอื้อมแกนนำถึงแม้ว่าจะไม่สามารถไปปรากฏตัวในพื้นที่เหล่านั้นได้ก็สามารถที่จะลิงก์ถ่ายทอดภาพสดๆจากสถานที่ต่างๆเพื่อที่จะไปพูดคุยกับพี่น้องในพื้นที่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันทั้งตัวเป็นๆนะครับถ้าหากไม่ได้เจอตัวจริงๆก็คงจะได้มีโอกาสสื่อสารกันผ่านรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ที่จะกระจายไปหาเสียงหาพี่น้องประชาชนทั่วภูมิภาคของประเทศไทยต่อจากนี้ไปจนถึงวันเลือกตั้งครับ